สวัสดีครับผู้ติดตามผู้ที่รับชมรับฟัง ช่องนี้อยู่ช่องทุกวันคือโอกาส ลืมนะครับเหมือนเดิมถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ก่อนเข้าไปดูในคลิปสำหรับคลิปนี้ เนื้อหาของคลิปขอย้ำก่อนนะครับว่า รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นรับชมเพื่อดูเลขมงคล เพื่อเปิดโอกาสในแต่ละวันที่วิ่งเข้ามานะครับ ย้ำเลยนะครับไม่มีการแจกสูตรแล้วก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ เรามาดูกัน ผลของเมื่อวานต้องบอกว่ามาช้านิดหนึ่ง เพิ่งมาเมื่อตอนบ่ายสองนี้ นะครับ เมื่อ วาน ให้ไว้ของวันที่สิบหก ก็ ผลก็ตามนี้ นะครับ เรามาดูผลกันทีละตัวเลย ปกติก่อนนะวันนี้รู้สึกว่าจะปังนะเห็นแวบๆอยู่ นะ ปกติ เราดูเน่าก่อนเลยผมให้เน่าไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ ศูนย์หน่วยสิบร้อยไม่มี เต็มเต็มว่าไม่มี นะและจำได้ไหมผมพูดว่าอะไรครับ ระวังเบิ้ล นี่ครับ เต็มกราฟเลยครับ ระวังเบิ้ลครับ ถัดมาเลขมงคล บอกแล้วว่ามี มาจริงๆหนึ่ง และให้ไว้เต็มๆอีกแล้ว หนึ่ง สาม โดนไปเต็มๆเลย นะครับ ปกติปังปุริเย่ไป ดูมาฝั่งพิเศษ ต่อ พิเศษบอกว่าเน่าไม่มีศูนย์สิบร้อยก็ไม่มีศูนย์ เป็นไปตามนั้นครับ เป็นไปตามนั้น ถัดมาดูเลขมงคล พิเศษนี่ซัดไปเต็มเต็ม เต็มเต็มก็เลยคือเก้า หก สี่ สามตัวตรงๆนะครับสามตัวตรงๆนะ ถัดมา มีเลขมงคลไหมหก สี่ เก้า หก ไม่ได้โดนสองตัวนะครับเลขมงคลสองตัวไม่โดนโดนสามตัวเต็มๆไปนะ แล้วก็ถัดมา ฝั่ง ออกสองตัวนี้ถ้าเกิดถ้าเกิด จับเลขมงคลคู่กัน นะครับจับเลขมงคลคู่กัน จะได้เก้าหกเต็มๆอีกแล้ว ถัดมาในฝั่งของ วี ไอ พี บอกเลขหน้าไว้ว่าหน่วยสิบร้อยไม่มี ศูนย์ก็ไม่มี โอ้โห ปังปังปังมาก วันที่บอกนี้ปังมากนะครับ สามตัวห้าหนึ่งหก มีหนึ่ง มามีหนึ่งเต็มๆเลยส่วนล่างระวังเบิ้ล จำได้ไหมครับระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ล นะแล้วก็ล่างออกหนึ่งหนึ่งด้วยแต่ไม่ได้จับคู่เลขมงคลไว้ให้ นะครับ โอ้โห งวดนี้ ใครตามเอาว่า เอาว่ายังไงก็ต้องมีโดนเลขมงคลที่บอกได้เลยตัวนี้ไม่รอช้านะครับอันนี้คือผลของครั้งที่แล้วไม่รอช้าวันนี้สิบเจ็ดเพราะเดี๋ยวไม่ทันที่บ่ายสองแล้วนะ สิบ เจ็ด วิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอย งวดนี้นี่ผมให้ติดกันกี่งวดแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หก งวดติดแล้วนะ แล้วก็วันนี้วันที่อะไหรสิบเจ็ด ศูนย์ห้า สองห้าหกห้า นะ เรามาดูของฝั่ง เลข มงคลแบบเลขเดี่ยวๆก่อน ผมให้ มงคลเลขเดี่ยวๆผมให้นี่ไปเลย เดี๋ยวปากกาสี่ แล้วก็ หก เจ็ด แล้วก็สาม สะดุดนิดนึงนะนึกอยู่ มองไปมองไอ้นี่อยู่ เอ่อลบ ขีดเส้นก่อน อืม เลขเน่า เลขเน่า หน่วย สิบ ร้อย นะ ขั้นชากร ชึบ นะ ผล อ๋ออ๋ออ๋อ อืม นะ เรามาดูเลขเน่าก่อนไหม เลขเน่า เลขเน่านะ หน่วยให้ สองครับ สิบกับร้อย ให้หนึ่ง แล้วก็ร้อยให้ศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ นะ ส่วนเลขมงคลที่เราจะถูกจับคู่กันออกมานะ ผมให้ สี่ ห้า สี่ แปด แล้วก็สี่ เก้า ครับ หก ห้า หก แปด หก เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แล้วก็เจ็ด เก้า สาม ห้า สาม แปด แล้วก็สาม เก้า นะ ผลเหมือนเดิมครับ ปกติ พิเศษ ก็ วี ไอ พี แคปได้แคปเลยเหมือนเดิม <coughs> วิเคราะห์เลขมงคลฮานอย ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด ดูเลยแล้วก็แคปไว้นะ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ